สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขขู่ทุกคนนะครับ FC ทุกคนนะครับ มื้อนี้ช่องบ่าวปลาพันมอนมาสวัสดีพี่น้องในบรรยากาศสดใสอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้เรากำลังอยู่ บ้านสาสามัคคีครับพี่น้องจังหวัดลำปางนะครับสิไปโรงปูนครับ สิไปขึ้นของ เดี๋ยวนี้เรากำลังอยู่ เส้นทางจะไปโรงปูนครับประมาณ10 กิโลพี่น้อง บรรยากาศก็สดใสคือเก่าครับพี่น้องบ่ต้องเว้าหยังหลายยายห่าง พี่น้องบางคนอาจจะเคยมาบางคนอาจจะบ่เคยมาพี่น้องนี่ เบิ่งครับบรรยากาศ โอ้แซงไปแล้ว มาอัปเดตบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเห็น เวลานี้ก็ประมาณ 12:20 กว่านาทีพี่น้อง โอ้ย ให้ใจละบาดรถคือค่าอยู่หันนอกบาดโอ้สั่นเด้อพี่น้องเอ้ย แซงในบ่ละบาดพี่น้อง แซงได้บ่บ่แม่นขอยสิฆ่าด่าเขาเจ้าบ่ ได้อยู่ติ ได้อยู่พี่น้อง รถขึ้นซาครับขึ้นเขาชิดช้ายครับ นี่ครับอัปเดตให้เบิ่ง บรรยากาศ ตอนเที่ยงนะครับ นี่รถก็สิแล่นนี่สิครับเพราะว่าเส้นนี้มันสิไปสอดลำปางครับ มันสิเข้ามาจากอำเภอวังเหนือครับ มันจะไปฮอดลำปาง บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาก่อนพี่น้องเอ้ย สั่นในโคตรเอาเด้อ เป็นไงนะครับฝนตกบ่ หม้องใดฝนตกแน่เมื่อวานนี่ตกคัก วานตกบักคักวาน แต่มื้อนี้ก็ อากาศสดใสครับพี่น้องนี่ ไม่ไปใส่ปูนพี่น้องเอ้ย ขรุขระบ้างนะครับ มาว่ากันเนาะ กล้องก็สั่นดีๆดอก จังสิซื้อยี่ห้อใดครับพี่น้อง จังสิมันจังสิมีระบบสั่นสะเทือนนะ รองรับนะครับ นี่ครับบรรยากาศลงปูน เบิ่งไปเลยครับพี่น้องโอ้สดใส ว่างก็ได้มีโอกาสพักผ่อนอยู่บ้านนะครับ มื้อนี้ก็มาทำงานตามปกติ เฮ็ดงานพักไปนำเฮ็ดไปนำพี่น้อง ให้วางในเนาะ ช่องบ่าวปลาพาม่วนก็มีสาระแหน่มีสาระแหน่พี่น้องแต่ว่าอยากถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ว่าบรรยากาศจะ มันดีส่ำใดนะ นี่ครับ มาฮอดนี่ แซงได้บ่ล่ะ มันก็แล่นดีๆดอกรถคันนี้ก็ได้เฮาก็บ่อยากแซงเพิ่นนะครับมัน ทางมันแคบพี่น้องต้องนำก้นเพิ่นไปก่อน นี่ก็ร้านขายบัก นัดพี่น้องนี่ บรรยากาศยามมื้อเช้ายามมื้อเที่ยง สำบายดีเด้อพี่น้องครับนี่คือคลิป ต่อไปนี้บ่าวปลาก็สิขยันเฮ็ดคลิปครับเพราะว่าช่วงว่างหันมันบ่ค่อยได้เฮ็ดนะครับนี่คือเป็นคลิปที่2นะครับ คลิปที่2ในรอบ นี้นะครับคือเบิ่งหนทางเบิ่งหยังจักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเป็นคลิปสั้นๆครับ 5-6 นาที พอได้เบิ่งนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ นำคนเขาเจ้าคือเก่าครับ ทางเส้นนี้สิออกมาจากบ้านสาสามัคคีพี่น้อง สิไปทะลุพุ่นล่ะครับแยก ท่าเรือนะครับ แต่เฮา บ่ไปฮอดพุ่นครับเฮาไปฮอดโรงปูน ลำปางนะครับอำเภอแจ้ห่มนะครับ เฮาก็จะเข้าไปรับปูนไปใส่ปูน นะครับ แต่ในโรงงานเฮาก็บ่สามารถที่ถ่ายได้นะครับเพราะมัน เป็นลิขสิทธิ์ของเขานะครับเดี๋ยวเขาสิว่าให้เฮาก็ถ่ายแต่นำทางให้เบิ่ง ยามฝนตกนี่ขี่เร็วบ่ได้นะครับทางเส้นนี้ครับ อันตรายนะครับ มันคดเคี้ยวเนาะ มันคดมันเคี้ยว อันตราย ค่อยไปค่อยมา ค่อยไปค่อยมาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศอาจจะไล่หูไล่ตาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขากล้องบ่ได้เอามาครับคือเก่านะ โอ้รถเครื่องครับไปหยังน้อนี่ โอ้มีแต่บิ๊กไบค์ครับพี่น้องโอ้ บ่ได้ ดังยาบๆพี่น้องเนี่ย วันอาทิตย์ตัวมื้อนี้แหม โอ้เขาเจ้าพากันไป ไสน้อนี่เนาะ โอ้มีแต่บิ๊กไบค์พี่น้องมีแต่รถแข่งให้งาม นี่ครับ บรรยากาศ ที่น้องลงปูดังก็จะพัก ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งมันก็สิไล่หูไล่ตาได้พี่น้อง คือว่าแล้วเนาะ กดเอาเด้อพี่น้อง กดซับกด แชร์กดไลค์ให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจ จะเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องอาจจะมีสาระแน่อาจจะมาเอาสาระนำผมก็บ่ค่อยมีหรอกครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะเบิ่งถนนหนทางไปเคยมาก็สิจื่อได้ ผู้ใดบ่เคยมาก็จะเบิ่งเป็นแนวทางว่าจากนี้จากนี้ เป็นจังไดหนทางเป็นจังไดเบิ่งไว้เป็นแนวทางหาอยากมานะครับ นี่ครับอีกประมาณ5 กิโลถ้าฮอดปากทาง นำกดไปเสร็จพี่น้อง หนทาง ถนนหนทาง บางคนก็สิว่าบ่าวปลาคือบ่ถ่าย น้ำบ้านน้ำเมียงเบิ่งแหน่ ก็อยากถ่ายอยู่พี่น้องเพราะว่ามันบ่มีผู้ใดถือกล้องให้ครับ บ่มีผู้ใดถือกล้องให้เราต้องถือผู้เดียว บางครั้งก็ขับรถเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเราใช้ความเร็วบ่หลาย เราก็เลยถ่ายได้ ในเมียงก็รถล่ามันหลาย โอ้ยพี่น้องเข้าโค้งได้บัดนี้ วับ นี่ครับถนนหนทาง คดโค้งซ้ำใด นี่ก็คืออยู่จังหวัดลำปางพี่น้องเส้นนี้ ผู้ลางคนเคยมาก็จะสบายคุ้นๆตาครับแต่ผู้บ่เคยมาก็เบิ่งไว้ นะครับชมบรรยากาศ ขึ้นดอยขึ้นภู รถล่ามาแรงกับหลายครับมื้อนี้วันอาทิตย์ นี่ครับ เบิ่งไว้ โอ้รถหลายอยู่ครับมื้อนี้วันอาทิตย์ เขาท่าอยู่ <coughs> เพีย นี่คือถนนเพิ่นเฮ็ดใหม่ครับพี่น้อง เพิ่นโอเวอร์เลย์ทับนะครับ บางหันมันจะขรุขระ บัดนี้เขาเจ้าเลยเฮ็ดใหม่ ซ่อมใหม่ นี่ครับ นี่คือเฮ็ดใหม่ครับ <coughs> บ้า นำก้นมันไปนี่แหละครับ บ่ว่าเขาสิไปแซงมันก็แซงบ่ได้ นี่ครับ แยกสำเภาทองตรงนี้ นี่ครับ ผู้เคยมาก็สิ โอ้ คุ้นๆ ตา ถนนเส้นนี้นี่ เขาเจ้าก็ซ่อมดีเด้ครับ ซ่อมตลอด แล้วก็บ่ค่อยมีอันนี้ปานใดดอกครับ บ่ค่อยมีทางขรุขระปานใด เขาเจ้าก็ซ่อม ในเวลาเขาเจ้าก็ซ่อม ช่วงตันหน้าเฮานี่ก็คือเขาเจ้าสิขยายเป็นสี่เลนนะครับ จากหน้าโรงปูน โรงงานปูนซีเมนต์นะครับ จนไปฮอดพุ้นล่ะครับ ลำปาง เขาเจ้าขยาย อันนี้เขาก็ถ่ายบรรยากาศทางเก่าให้เบิ่งก่อน จากนั้นก็สิถ่ายบรรยากาศทางสมัยให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ อยากให้บ่าวปลาถ่ายอิหยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปครับพี่น้อง สิไปหาให้เบิ่ง อยากเห็นหนทางเส้นใด คันหาปลาหาได้ก็สิหาให้เบิ่ง เอาปลาหาบ่ได้ก็สิถ่ายเบิ่งจังซี่แหละครับ บรรยากาศ อาจจะลายหูลายตาได้ก็ขออภัย โอ้ นี่ครับ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง นกเอี้ยง มอไซค์ กลุ่มหนึ่ง เอ้า เข้าท่า ก็จะไปยังวะ เอาแซงเพิ่นไปดอกพี่น้อง เข้าโค้ง นี่ น้องเอ้ย นี่ โอ้ ก็ตั้งกล้วยเฮ็ดทางใหม่ ตีเส้นบ่นี่ ตีเส้นจราจรบ่ โอ้ ตีเส้นแท้ ตีเส้นจราจร โอ้ เข้าท่า นี่ คุ้นหูคุ้นตาบ่พี่น้อง ผู้ใดเคยมา เปิดไฟฉายแสงแหน่เด้อ ใครเคยมาครับ ด้านหน้าก็สิเป็นทางหม่อง ทางเลี้ยวเข้าหม่องส่งวัตถุดิบครับ ส่งพวกแร่ พวกแกลบ พวกหิน วัตถุดิบต่างๆ นะครับ เฮ็ดนี่ครับ ทางเส้นนี้ครับ นี่ บาดนี้ก็ฮอดหัวสี่เลน ฮอดหัวสี่เลนเลยพี่น้อง นี่เขาเอาขยายพี่น้อง นี่ครับ ประมาณ 10 กว่ากิโลนะครับ จากบ้านสาปากอมา บาดนี้เฮาก็สิฮอดโรงปูนแล้วนะครับ อีกน้อยเดียว นิดเดียวครับ มันบ่ค่อยได้ไปไสมาไส อยากถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ นั่งอยู่บ้านก็เบิ่งคลิปผมก็พอได้คิดฮอด นี่ครับ เขาขยายหนทาง บาดนี้เฮาสิฮอดโรงปูนแล้วพี่น้อง เปิดไฟเลี้ยวกันเฮา ถึงแล้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ไว้ให้เบิ่งว่าจากบ้านสา สาปากอนะครับ มาฮอดโรงปูน ถนนสภาพถนนเป็นได อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องฮอดแล้ว นี่ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว โอ้ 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 มือของ <laughs> หาแดกดาก ขออภัยนะพี่น้อง นี่มือของสายไหม นี่ครับ โรงปูนที่เป็นไทย ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวปลาพาม่วน นี่ลุงเบอะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง เข้าไปแล้ว หลังจากนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของเขาครับ ถ่ายบ่ได้ เดี๋ยวเขาสิว่าให้เนาะ ครับ ฝากไว้ส่ำนี้ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ